ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปกำจัดมดนะคะ ไปกำจัดมดค่ะไม่ใช่ไล่นะคะ เราจะไปกำจัดมดกันด้วยเจ้านี่เลยค่ะข้าวสวยค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ข้าวสวยกำจัดมดได้อย่างไร ไปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะวัสดุของเราก็จะมีนี่เลยค่ะข้าวสวยค่ะเพื่อนๆข้าวสวยที่เราใช้รับประทานนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายก็อยู่ในครัวเรือนของเรานะคะ ก็ ผงซักฟอกนะคะกำจัดมดนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกยายแมวจะใช้ผงซักฟอก1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆตักมาเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาวดีที่สุดค่ะเพราะ จะกลมกลืนกับข้าวนะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน เสร็จแล้วเราจะคนให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างน้ำตาลทรายกับผงซักฟอกนะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ในน้ำตาลทรายก็จะเป็นอาหารของมดเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราคนผงซักฟอกกับน้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะใช้ข้าวสวยที่เราเตรียมมานะคะคลุกเคล้าไปผสมกับน้ำตาลกับผงซักฟอกนะคะ คลุกเคล้าไปเลยค่ะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะระหว่างผงซักฟอกน้ำตาลทรายแล้วก็ข้าวสวยนะคลุกไปทั่วๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้ค่ะว่าเราจะกำจัดมดยังไง คลุกเคล้าคนไปให้เข้าให้ทั่วกันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะใช้นี่เลยค่ะ กระดาษขาวหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะกระดาษเปล่าเนี่ยแหละค่ะ เราจะเอาข้าวสวยที่คลุกกับผงซักฟอกและน้ำตาลทรายนะคะ กองไปบนกระดาษค่ะ กองไปเลยค่ะ เพื่อเอาไปล่อมดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำได้3กองนะคะ เราจะไปวางบริเวณที่มดชอบมา และสร้างความรำคาญให้กับบ้านเรือนของเราหรือว่าตัวเรานะคะ ไปค่ะ เราไปวางกันเลยค่ะ เพื่อกำจัดมดกันค่ะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะ มดก็ชอบมานะคะ วางไปเลยค่ะ ค่ะ บริเวณนี้มดก็ชอบมานะคะ วางไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ อีกสัก5 นาทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ วางแป๊บเดียวมดเริ่มมากันแล้วค่ะ พอมดได้กลิ่นของน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเป็นอาหารชั้นเลิศของมดเลยค่ะ ค่ะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ มดเริ่มมากันเยอะเลยค่ะ นี่ก็มาค่ะ เริ่มมากันแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ผ่านไป5 นาทีนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ มดได้มากินข้าวที่เราคลุกกับน้ำตาลทรายและผงซักฟอกนะคะ ตายเป็นเบือเลยค่ะ สูตรนี้สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ นำไปใช้ได้เลยค่ะ การกำจัดมดแน่นอนเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ มดกำลังจะมานะคะ เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ที่ตายก็ตายไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกที่หนึ่งนะคะ เริ่มเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปการกำจัดมด ด้วยผงซักฟอกน้ำตาลทรายแล้วก็ข้าวสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ